แจ้งปรับราคาน้ำมันแก๊สโซฮอล์ปรับเพิ่ม 80 สตางค์ มีผลตั้งแต่วันที่ 29 เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2565 เวลาตีห้า เป็นต้นไป ดีเซล B7 ราคาเก่า 29 บาท 94 สตางค์ ราคาใหม่ 29 บาท 94 สตางค์ ส่วนต่าง 0 สตางค์ ดีเซล B10 ราคาเก่า 29 บาท 94 สตางค์ ราคาใหม่ 29 บาท 94 สตางค์ ส่วนต่าง 0 สตางค์ ดีเซล B20 ราคาเก่า 29 บาท 94 สตางค์ ราคาใหม่ 29 บาท 94 สตางค์ ส่วนต่าง 0 สตางค์ เบนซิน ราคาเก่า 46 บาท 26 สตางค์ ราคาใหม่ 47 บาท 6 สตางค์ ส่วนต่าง 80 สตางค์ แก๊สโซฮอล์ 95 ราคาเก่า 38 บาท 85 สตางค์ ราคาใหม่ 39 บาท 65 สตางค์ ส่วนต่าง 80 สตางค์ แก๊สโซฮอล์ 91 ราคาเก่า 38 บาท 58 สตางค์ ราคาใหม่ 39 บาท 38 สตางค์ ส่วนต่าง 80 สตางค์ แก๊สโซฮอล์ E20 ราคาเก่า 37 บาท 74 สตางค์ ราคาใหม่ 38 บาท 54 สตางค์ ส่วนต่าง 80 สตางค์ แก๊สโซฮอล์ E85 ราคาเก่า 31 บาท 4 สตางค์ ราคาใหม่ 31 บาท 84 สตางค์ ส่วนต่าง 80 สตางค์